พ่อแม่มือใหม่อย่างเราอะ อะไรที่เกี่ยวกับลูกที่มันดีอะเราก็ต้องจัดไปครับ
พี่แจ๊คเป็นไรอะรัชดาลัยมากเลย
ภากิดูพ่อได้ไงนี่
ไม่ต้องสารพ่อลูก
ไม่รู้จะสงสารพ่อหรือสงสารลูกดีเนี่ยใช่ไหม
สงสารพ่อไหมลูก นี่ ที่รัก วันก่อนเนี่ยป๊าป๊าเนี่ยไปเห็นโพสต์หนึ่งมาเกี่ยวกับ RSV นะที่พ่อแม่เด็กเนี่ยเขาแชร์กันในกลุ่มอ่ะเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป RSV อันนี้น่าสนใจมากเลยที่รัก
ใช่จริงๆอ่ะ อ๋อเหรอคะ
ใช่ไหมสนใจใช่ไหมคากิ ใช่ไหมครับ
ไหนช่วยแม่หน่อย RSV คืออะไรครับ
RSV เป็นไวรัสทางเดินหายใจแล้วก็อาการคล้ายๆเนี่ยเขาจะเหมือนหวัดเลยนะ
ครับ
จะมีไอมีน้ำมูกแล้วก็หายใจเร็ว แต่ว่าเชื้อลงปอดเนี่ยอันตรายมากก็คือต้องเข้าโรงพยาบาลเลย อย่างเพื่อนหนูอ่ะเขาเคยแชร์ว่าแบบว่าพี่สาวเขาเจอตอนลูกเขาไม่ถึง1 ขวบ
ครับ
ก็คือพาเข้าโรงพยาบาลเลย
จริง
แล้วบางทีอ่ะมีเงินก็ไม่ได้ เพราะว่าเตียงเต็มตลอด แล้วเด็กบางคนอ่ะไม่ได้ออกข้างนอกอ่ะก็เสี่ยงติดเหมือนกันนะ เพราะว่าผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยแหละตัวดีเลยที่แบบว่าไปเจอคนเยอะๆเหมือนตัวเองอ่ะไปทำงานแล้วเจอคนเยอะๆก็จะเนี่ยเอามาเสี่ยงติดลูกเลย
ก็จริงนะเพราะบางทีเนี่ยป๊าป๊าไปข้างนอกเนี่ยไปเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ไปศึกษามาเขาบอกว่าภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป RSV เนี่ยฉีดแค่เข็มเดียวเนี่ยนะป้องกันได้ถึง 80% เลยนะที่รักเฮ้ยเหมือนมีในมือถือนี่เดี๋ยวให้ดู
ไหนดูสิ ไหนดูสิ
นี่เห็นไหมเอ๊ะเดี๋ยวนะแต่เขาแนะนำเด็กต่ำกว่า8เดือนให้ไปฉีดทุกคนแต่ตอนนี้คากิ10เดือนแล้วอะที่รักทำไงดี
ป๊าป๊ามันฉีดได้นี่ดูใหม่เห็นไหมเขาเขียนไว้ว่า8 ถึง 12 เดือนอะฉีดได้แล้วก็ฉีดพร้อมกับวัคซีนอย่างอื่นได้เลยคากิก็ฉีดตอนประมาณ10 เดือนกว่า
อันนี้เมียดูฉลาดแล้วผัวดูโง่แล้ว
ใช่
<laughs> นี่ได้เมียดีแล้วเนี่ยแหมฟังแบบนี้แล้วไปหาหมอเลยดีกว่า
ไป
ไปคากิไป
ไป
เฮ้ย
ตอนนี้นะครับเราเข้าสู่โหมดภารกิจปกป้องคากินะครับ ขอให้เสียงลูกเนี่ยที่ฟืดฟาดนะครับเป็นแค่เสียงกลเบาๆนะ
เอ็นดูคุณพ่อมือใหม่จังเลยอ่ะ
คุณพ่อมือใหม่ปกป้องลูกดีไหมครับคากิ
น่ารักจังเลยใช่ไหม
ไปครับลูกไป
A few moments later.
ได้
ไปลูก ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับแจ็คก็ได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับ แล้วก็ได้การตอบรับเนี่ยอย่างดีแล้วก็ดูแลดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
พ่อมือใหม่อย่างผมนะฮะก็สบายใจนะครับ ที่อะไรที่ว่าดีนะครับสำหรับลูกเนี่ยก็เราก็ต้องทำครับ
ใช่ค่ะ เราป้องกันคากิด้วยภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป RSV เรียบร้อยแล้วนะคะ สบายใจมากเลยเนาะ เพราะว่าคากิเนี่ยก็จะได้ปลอดภัยตลอดฤดูการระบาดเลยค่ะ อย่ารอช้ากันนะคะทุกคนรีบไหวตัวให้ทันกันนะคะ แล้วก็หมั่นสังเกตอาการลูกกันด้วยนะคะ
ไปเลยพร้อมไหม ไป